สวัสดีค่ะ Suppanuch Suppanuch นะคะ ในคลิปนี้จะมาชวนทำเมนูกล้วยจี่ค่ะ กล้วยที่สุกงอมมากๆ เราไปทำเมนูต่างๆได้อีกมากมายนะคะ นี่ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทำได้ง่ายๆ ได้รสชาติอร่อย กรอบบางๆที่ผิวด้านนอก แล้วก็นุ่มด้านใน มาชมวิธีการทำกันเลยค่ะ ใช้กล้วยสุกงอม กล้วยแบบไหนก็ได้ 211 กรัม เกลือเศษ 1/4 ช้อนชา น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง งาขาวคั่ว 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง งาดำคั่ว 1 ช้อนโต๊ะถั่วลิสงอบบด 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามมาด้วยแป้งข้าวเหนียว 7 ช้อนโต๊ะ ค่อยๆนวดส่วนผสมทั้งหมดให้เนียนเข้าด้วยกัน แต่ไม่ต้องให้เนียนมากนะคะ ให้มีเนื้อของกล้วยติดมาบ้าง เพื่อได้รสสัมผัสที่อร่อยค่ะ จากนั้นก็จะตั้งกระทะให้ร้อน ใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อน ใส่น้ำมันมะพร้าวลงไปแค่สักเล็กน้อยเพื่อให้เคลือบกระทะ แล้วตักกล้วยหยอดลงไป จะหยอดเป็นแผ่นเล็กหรือแผ่นใหญ่ตามที่ต้องการได้เลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆจี่ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งอีกฝั่งหนึ่งเริ่มเกรียมก็กลับไปอีกหนึ่งด้าน กลับไปกลับมาจนกระทั่งแป้งสุกทั้งสองด้าน Suppanuch ใช้เวลาในการจี่ไม่เกิน 12 นาทีค่ะ แต่ไฟแต่ละที่หรือของแต่ละบ้านอาจไม่เท่ากัน ดูตามความเหมาะสมนะคะ จี่ให้ได้ในแบบที่เราชอบ ใครที่ต้องการให้เกรียมมากกว่านี้ก็ใช้เวลานานกว่านี้ค่ะ สำหรับ Suppanuch ความเกรียมแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ แค่นี้ก็จะได้กล้วยจี่แบบง่ายๆ ไว้เป็นอาหารหวานแล้วค่ะ กล้วยจี่ที่ได้ในวันนี้จะมีความกรอบที่ผิวด้านนอกบางๆ แล้วก็มีความเหนียวนุ่มอร่อยมากๆเลยค่ะ ลองทำตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ และพบกันในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ Suppanuch Suppanuch นะคะ ในคลิปนี้จะมาทำขนมหวานแบบง่ายๆ ด้วยแป้งพายชั้นค่ะ มาลงมือทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ Suppanuch ซื้อแป้งพายชั้นนี้มาจากซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ ในเยอรมนีค่ะ เมื่อนำแป้งพายออกจากตู้เย็นแล้ว ก็รอให้ยืดหยุ่นสักนิดนึงนะคะ แล้วจึงนำมาตัด จากนั้นเราก็ปลอกกล้วยเลยค่ะ แล้วก็นำไปมวนกับแป้งพาย ทำตามแบบในภาพวิดีโอเลยค่ะอย่ารอนานเกินไปนะคะ ต้องรีบม้วนค่ะ เพราะว่าแป้งพายถ้านิ่มเกินไป แป้งจะม้วนลำบากมากขึ้น จากนั้นจะนำมาแบ่งตัด Suppanuch ตัดเป็น 5 ชิ้นเล็กๆค่ะ เมื่อตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะวางลงในถาดที่รองด้วยกระดาษรองอบ จากนั้นก็จะแยกไข่ขาวกับไข่แดง Suppanuch ใช้เพียงไข่แดงค่ะ ตีไข่แดงสักเล็กน้อย จากนั้นก็จะนำแปรงมาแปรงด้านบนให้ทั่วทุกอันเลยค่ะ จากนั้น Suppanuch โรยงาดำด้านบนเพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับตัวขนม แล้วนำไปอบด้วยไฟ 200 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 15 นาที ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จัดจานเสิร์ฟกันเลยค่ะ Suppanuch โรยด้านบนด้วย Zuckerrübensirup นะคะ จะเป็นน้ำเชื่อมที่ทำจากหัวน้ำตาลค่ะ หรือใครจะโรยด้านบนด้วยน้ำผึ้งก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ และพบกันในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Suppanuch Suppanuch นะคะ ในคลิปนี้ Suppanuch จะมาชวนทำกล้วยย่างเนยราดน้ำผึ้งค่ะนำกล้วยที่สุกงอมจะเป็นกล้วยน้ำว้ากล้วยแอฟริกา หรือกล้วยต่างๆที่มีล้างทำความสะอาดแล้วก็ทำการปลอกเปลือกกล้วยออก จากนั้นเราก็จะแบ่งกล้วยในทางยาวเป็น3ส่วนค่ะ แล้วก็จะทาเนยในกระทะนะคะ ทาให้ทั่วกระทะแบบนี้ จากนั้นเราก็จะนำกล้วยลงไปวางเรียงให้เต็มกระทะค่ะ แล้วนำไปย่างใช้ไฟกลางในการย่างนะคะ เมื่อย่างไปสักพัก อีกด้านหนึ่งเริ่มเกรียมก็จะกลับพลิกขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วทำการย่างให้อีกด้านหนึ่งเกรียมเหมือนกัน จากนั้นเราก็จะกลับกล้วยอีกครั้ง แล้วย่างต่อไปอีกสักครู่ค่ะ เมื่อกล้วยสุกเกรียมทั้งสองด้านแล้วจะทำการโรยน้ำผึ้งบางๆด้านบน แล้วก็ใช้ไม้พายเกลี่ยน้ำผึ้งให้ทั่วกล้วยแบบนี้ ย่างต่อไปอีก1นาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นก็โรยงาคั่วด้านบน กล้วยย่างเนยราดน้ำผึ้งก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เมนูกล้วยเป็นของหวานง่ายๆ ลองทำตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมและพบกันในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีค่ะ